กินไข่พะโล้ค่ะ <coughs> มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว ข้าวก็น่าจะ 2 ทัพพีนะคะ 2 ทัพพี แต่บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดบ่เด้ค่ะ นะคะ ห่อมาเผื่อ เป็นห่อมาเผื่อ มื้อนี้ก็ 2 ฟองค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ มื้อนี้ก็ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้อาหารเที่ยงนะคะ เป็นไข่พะโล้สองฟองนะคะ ไข่พะโล้สอง เมนูง่ายๆ สำหรับเด็กน้อย <laughs> เมนูง่ายๆ สำหรับเด็กน้อย <laughs> สองฟองค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ กินไข่พะโล้ค่ะ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวราดไข่พะโล้ เมนูง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดมาจากบ้านค่ะ มื้อนี้บ่มีผักจักอย่างค่ะ เมนูง่ายๆ นะคะ มีแต่ของเปรี้ยว เผื่อไว้เฉยๆ แล้วก็เป็นปีกไก่นะคะ พะโล้ไก่นะคะ พะโล้ไก่ มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว กินไข่พะโล้ค่ะ มื้อนี้อาหารโรงเรียนก็จะเป็นผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา เฮ็ดเพื่อห่อพร้อม <laughs> เฮ็ดให้ลูกสาวห่อไปโรงเรียนนำ เฮ็ดกินพร้อมนะคะ ยามเช้า อ้อยกินเนี่ย หลังกินข้าวเสร็จนะคะ กินบักข่อ วันนี้กินข้าวกับไข่พะโล้นะคะ มีแต่ของเปรี้ยว เมนูง่ายๆ นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้อาหารเที่ยงนะคะ เป็นไข่พะโล้สองฟองนะคะ ไข่พะโล้สอง
มีแต่ของเปรี้ยว เมนูง่ายๆ สำหรับเด็กน้อย
ฟอง
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เฉยๆ แล้วก็เป็นปีกไก่นะคะ พะโล้ไก่นะคะ พะโล้ไก่ มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้อยกินเนี่ย หลังกินข้าวเสร็จนะคะ กินบักข่อ วันนี้กินข้าวกับไข่พะโล้นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้อาหารเที่ยงนะคะ เป็นไข่พะโล้สองฟองนะคะ ไข่พะโล้สอง
แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เฉยๆ แล้วก็เป็นปีกไก่นะคะ พะโล้ไก่นะคะ พะโล้ไก่ มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวราดไข่พะโล้ เมนูง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดมาจากบ้านค่ะ
สองฟอง
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ เผื่อไว้เฉยๆ แล้วก็เป็นปีกไก่นะคะ พะโล้ไก่นะคะ พะโล้ไก่ มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว
สองฟอง
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คุณครูบิน
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้อาหารเที่ยงนะคะ เป็นไข่พะโล้สองฟองนะคะ ไข่พะโล้สอง
มื้อนี้อาหารโรงเรียนก็จะเป็นผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา แต่ว่ามื้อนี้คุณครูบิน อ้อยกินเนี่ย หลังกินข้าวเสร็จนะคะ กินบักข้อ วันนี้กินข้าวกับไข่พะโล้นะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว
สองฟอง
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ เฮ็ดเพื่อห่อพร้อม <laughs> เฮ็ดให้ลูกสาวห่อไปโรงเรียนนำ เฮ็ดกินพร้อมนะคะ ยามเช้า อ้อยกินเนี่ย หลังกินข้าวเสร็จนะคะ กินบักข้อ วันนี้กินข้าวกับไข่พะโล้นะคะ ข้าวราดไข่พะโล้ เมนูง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดมาจากบ้านค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คุณครูบิน มื้อนี้ก็นะคะ มากินข้าวกับครูบินค่ะ มื้อนี้บ่มีผักจักอย่างค่ะ
มาเด้อค่ะ ผู้ใดทันกินข้าว
สองฟอง
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ไข่พะโล้มาค่ะ ไข่พะโล้สองฟองนะคะ เมนูง่ายๆ สำหรับเด็กน้อย <laughs> กินไข่พะโล้ค่ะ นะคะ มากินข้าวกับครูบินค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้อาหารเที่ยงนะคะ เป็นไข่พะโล้สองฟองนะคะ ไข่พะโล้สอง
มื้อนี้บ่มีผักจักอย่างค่ะ นะคะ มากินข้าวกับครูบิน